ใส่อ้อย
อ๋อ อยากลุยหนี้ใส่อ้อย แต่กี้เจ้าเป็นหนี้ ธ.ก.ส. แต่
บ่มี
สวัสดีจ้า นี่ก็มาตัดอ้อยอีกแล้ว มาเบิ่งตากองกับยายปองนั่งเซาเมื่อย เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ <laughs> คือไปมุดอยู่ป่าจั่งซั้น
มันโฮมอยู่นี่เนาะ
เจ้ ตัดอ้อยล้มม่วนบ่ล่ะ
โอ้ย ม่วนเลย มันเมื่อย
<laughs> เมื่อยคักติ ฮะ
เจ็บเอว
พ่อ ปีหน้าอย่าเฮ็ดอ้อยล้มเด้อเจ้าอะ ฮะ มันเป็นหยังคือล้มเนี่ย สาเหตุเป็นจั่งใด
กินน้ำก็ดู
มันงามมันก็ล้มตั๊ว
มันงามมันเลยล้ม แม่นบ่ เจ้าใส่น้ำดูแต่
บ่ต้องใส่จักเทื่อเลย
ยายปองว่าบ่ต้องใส่จักเทื่อเลย ลาวขี้คร้านตัดอ้อยล้ม
ใส่แล้วเหี่ยวเลย
เหี่ยวให้มันตายลูก ยืนข้างย่าง
เหี่ยวก็ให้มันตายโลดว่าซั่น ยายปองบ่ตัดซอยเจ้าเด้ปีหน้า เจ้าต้องเฮ็ดตรงๆ เด้อ
คันเท่าเราบ่น้ำใส่มันสิตรงไปเบิดเลย ส่วนบ่งามปานนี้
บ่ นั่นน่ะ
แล้วเอาเท่าใดก็เอาตัวไปเลยมันอยู่
ยังขี้คร้าน ขี้คร้านตัดอ้อยล้มเด้ หึ ตัดโลดตั๊ว ได้รับเงินซุมื้อซุมื้อ
สะอ่อนอ้อยไม่ยังหวังกันแท้
รับเงินอยู่ผู้เดียว
เห็นเงินแล้วท่านตีกระเป๋าใส่บับบับ
ติ เห็นเงินแล้วตีกระเป๋าใส่เลยแต่ว่า <laughs> เห็นว่าพญากองบอกว่าเจ้าเวลาเห็นเงินแล้วตีกระเป๋าใส่บับบับ ตัดอ้อยล้มแล้วจ่มเอา จ่มเอา <laughs> ให้พอสภาพ
ตอนกูนอนนี่กลับมาแล้วมันจะ
สภาพ
รับเงินมื้อละ 4,000 ยังค้านอยู่
รับเงินมื้อละ 4,000 ก็ค้านแต่พอเจ้ามันบ่ เออ พญากองเรามันได้เนี่ย ขึ้นอ้อยก็เก่ง เรามันตัด
ขึ้นอ้อย เอาอ้อยไปขายบ่ได้เงินจักมื้อ
ก็ขึ้นอ้อยบ่ได้ เอาอ้อยไปขายบ่ได้เงินจักมื้อ <laughs> เนี่ย โอ้ ได้เงินผี ตัดอ้อยไปจ่มไปอ้อยล้ม ตัด ตัดโลด จ่มเฮ็ดหยัง
โอ้ย นี่ พันธุ์ใหญ่เนี่ย ใบมันด้วยเนี่ย มันบ่หนักคือขอนแก่นเบา
อันไหน อันไหนอ้อยพันธุ์ใหญ่นี่แต่ เป็นหยังมันหนักแต่
มันบ่หนักขอนแก่น แต่ว่าบ่ตอนแรกหนักอยู่
อันนี้อ้อยหยัง อ้อยขอนแก่น
บ่
อ้อย
ตัดง่ายๆ มันถืกบ่
ฮะ
มันตัดไป มันตัดง่าย
ๆ อ๋อ แต่ว่ามันเป็นหยังมันเบาแต่
มันก็หนักอยู่
อ๋อ
มันค่อยหนัก มันซ้ำแขนโป้งเด้อเนี่ย
เนี่ยอ้อยพันธุ์เนี่ย พันธุ์หยังเนี่ย บ่ฮู้จัก อ๋อ คือสิว่า
พันธุ์
ฮะ พันธุ์หยังก่อพ่อ
พันธุ์ปลดหนี้
พันธุ์ปลดหนี้ โอ้ จะปลดหนี้ได้ย้อนมันนี่แต่ เธอ ตะกี้เป็นหนี้ ธ.ก.ส. ซุมื้อนี้เซาเป็นแล้ว
ปลดหนี้ได้ย้อนอ้อยนี่แหละ
ปลดหนี้ได้ย้อนอ้อย
ปลดหนี้แล้ว
ลาวปลดหนี้ได้ย้อนปลูกอ้อยแหละ ตะกี้ลาวเป็นหนี้ ธ.ก.ส. สองตายาย ลาวปลูกอ้อยเลยปลดหนี้
เฮ้ย ลุยหนี้ใส่อ้อยเด้อ
หยังก่อแม่
อะไรอยากลุยหนี้ใส่อ้อย
อ๋อ อยากลุยหนี้ใส่อ้อย ตะกี้เจ้าเป็นหนี้ ธ.ก.ส. แต่
บ่มี
บ่ ตะกี้แหม เป็นหนี้เท่าไหร่
เป็นหนี้ 40,000 30,000
บ่ เป็นหนี้อ้อย ธ.ก.ส. 40,000 50,000
ต้องใส่อ้อย บ่มีหนี้
พอใส่อ้อยก็เลย
บ่เอาหนี้
บ่เอาหนี้ ธ.ก.ส. แล้ว ลุยหนี้แล้ว บ่มีแล้ว อยากลุยหนี้ใส่อ้อยว่าซั่นล่ะวะ อ้อยละ
ลงทุนหลายเด้อ
อ๋อ ลงทุนหลาย
เออ
ใส่ปุ๋ยแต่
ใส่ปุ๋ยอะ ซื้อยาฆ่าหญ้าหมดงวดละ 20,000 30,000
อ๋อ
ต่อ 20 ไร่
ซื้อยาฆ่าหญ้าเทื่อละ 20,000 ต่อ 20 ไร่
เออ ซื้อปุ๋ยใส่ต่อละ 20 ไร่ ต่อละ 30,000
อ๋อ 20 ไร่ใส่ปุ๋ยประมาณ 30,000 ตีไปลงทุนประมาณเท่าไหร่ 20 ไร่
20 ไร่ลงทุน 4-5 หมื่นอยู่
อ๋อ 4-5 หมื่น แล้วบัดนี้ได้เท่าไหร่บัดเนี่ย 20 ไร่ ฮะ
ราคาดีคือปีนี้ คันตัดออกก็ได้ 2-3 แสน 4 แสน 5 แสน
อ๋อ 3-4 แสนติ
4 แสน
โอ้ มันก็พอลงทุนอยู่แล้วล่ะเนาะ
ปีเนี่ย ได้ 4-5 แสนพุ่นแหละ
อ๋อ ปีนี้ได้ 4-5 แสน อ้อยราคาดีนะปีนี้ แล้วมัน อ้อยราคาดี แล้วมันตัด แต่กะจ่มเพราะว่าอ้อยมันล้ม ยายป้อง อันนี้มันก็บ่ค่อยล้มแล้วเด้ล่ะแม่ มันก็ต้นไคแน่แล้ว
มันบ่หนัก ซุมล้มเด้ ซุมล้มน่ะนะ
อ๋อ ถ้าซุมล้มอ้อยมันสิหนักแต่
หนัก ไปขอนแก่นก็ล้ม
อ๋อ
นี่ก็ขอนแก่น
อ๋อ อ้อยขอนแก่น
กับ LK ปนกัน
LK
LK อันกาบหลายๆ นะ
อ๋อ
เบา
LK กาบหลายๆ แต่มันเบา อ๋อ คือบ่ใส่ขอนแก่นเบิดโลดซั่นน่ะ
มัน มันปนกันมา ขอนแก่นเนี่ย
อ๋อ มันปนกันมา ผสมกันมา อ๋อ คร้านเรียกก็เลยใส่นำกันไปเลย
เห็นอยู่ เอลเค กาบหลายๆ
อ๋อ เอลเคกาบหลายๆ
บ่หนัก
บ่หนัก ขอนแก่นสิหนัก ตากอง ผู้ขึ้นอ้อย ผู้หมั่นเฮ็ดอ้อย เห็นแล้วตัด เฮียนอ้อยก็อยู่ใกล้ๆ มื้อนี้อ้อยบ่เข้า รถถ่า อ๋อ ฝนตก อ๋อ เขาย้านฝน ตัดอ้อยก็ย้านฝนติเดี๋ยวนี้ เออ ตัดอ้อยก็ย้านฝนติ เป็นหยัง
ย้านเขาไฮ่บ่ได้เด้
อ๋อ อ๋อ ย้านเขาไฮ่บ่ได้ ย้านมันหล่ม
เขาเจ้าเลยบ่ตัดให้
อ๋อ เขาเจ้าก็เลยถ่าเบิ่งฝนติ อ๋อ เพิ่งรู้ โอเค พามาเบิ่งการตัดอ้อยของยายป้องตากอง การลงทุนเฮ็ดอ้อยต่อไร่เนาะ นี่ก็ฝากไว้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า คันมักคลิป ขอบคุณที่รับชมคลิปเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า